และวิธีการเย็บโค้งนะคะ บางคนอาจจะโค้งถนัดด้านนี้นะคะ บางคนอาจจะถนัดโค้งด้านนี้ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ เราก็จะปรับ ได้ให้ถี่มากๆเลยนะคะ ก็ประมาณเบอร์สองเลยค่ะ เบอร์สอง นะคะ ค่อยๆไปนะคะ เพื่อนๆค่อยๆไปเนาะ มันจะได้ปิดได้ง่ายๆค่ะ ความถี่ของฝีเข็มมันจะช่วยให้เราสามารถโค้งได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาเล็กๆเขาก็จะค่อยๆไปเนาะ นะคะ ดูความถี่ของเส้นเขานะคะ เห็นไหมเขาจะถี่มากเนาะ เวลาตัดก็ตัดประมาณครึ่งเซนนะคะ ก็คือดูความที่มันเป็นผ้าอัดกาวด้วยค่ะ แต่ว่าผ้าที่โหดสุดก็น่าจะเป็นผ้าฝ้ายเข็นนะคะเนาะ เอาไปปลายนะคะ ให้เข้าแล้วก็ใช้มือกดค่ะ แต่ว่าต้องดูด้วยนะคะว่า เส้นด้ายไม่ขาด ว่าเวลาเดินคิ้วเราจะเดินยังไงนะคะ เวลาเดินคิ้วเขานะคะ เราทำให้เขาเป็นวงล้อ ปรับฝีเข็มไปห่างหน่อยค่ะ ประมาณสามครึ่งก็ได้หรือสาม สามครึ่งเนี่ยค่ะ เนาะ แล้วเราเริ่มเดินกันเลย เนี่ยค่ะ นะคะ โยกเขาขึ้นเป็นวงล้อนะคะ เพื่อนเห็นไหม ค่อยๆนะคะ ค่อยๆแบบเอาเอานิ้วอะค่ะ อาเขาออกนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้านะคะ ทีละนิดค่ะ โยกให้เขาเป็นวงล้อนะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะ ดันตัวชิ้นผ้าด้านในมาด้านด้านสาบนะคะ ด้านสาบที่เราจะเย็บกับ นะคะ ค่อยๆทีละนิดค่ะ เพราะว่าเวลาเราเย็บบังคับเขาแล้วเนี่ย เวลารีดออกมามันจะสวยกว่านะคะ เนี่ยค่ะ เราพยายามไม่ค่อยแหวกเขานะคะ แหวกเขาทีละนิดทีละนิด ทีละเซน น่าจะเป็นทีละเซนเลยค่ะ มันจะช้านิดนึงแต่ว่ามันก็ทำได้นะคะ ของเขามันก็จะออกมาสวยงาม เนาะ ก็เป็นวิธีการเดินโค้งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะไปรีดให้เขาให้สวยงามนะคะ เวลาไปรีดเราก็ต้องแต่งเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้ความโค้งของเขาออกมาสวยงามเป็น